านร้านก็ขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองเท้าติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวยขอให้รวย
กราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดนาพรมนะครับแล้วก็กราบสวัสดีทางด้านของมิตรรัตนลำนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับนะขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศในงานค่ำคืนนี้นะครับนะจริงๆแล้ววันนี้นี่เป็นงานแก้บนนั่นเองนะครับเป็นงานแก้บนนะครับซึ่งเรียกว่าจัดก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของ งานประจำปีอ่านะครับ
ครับผม